สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเว็บไซต์ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ซึ่ง ช่วงหลังๆนี่ผมเจอ แอปพลิเคชันที่เป็นแอปเงินกู้สินเชื่อ ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็มีเพื่อนๆผมหลายๆคน ก็ชอบส่งมาให้ผมดูว่าอันนี้ถูกกฎหมายไหม หรืออันนี้เป็นมิตรไหม ซึ่งจริงๆแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุป ให้ฟังเลยนะ ว่าไอ้แอปที่มันถูกกฎหมายจริงๆมันมีไม่เยอะ มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เขาสร้างมาให้เราสำหรับ กู้สินเชื่อ เป็นเงินก้อนเล็กๆ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งประมาณนี้ไม่เกินนะครับ ส่วนถ้าเกินจากนั้น ก็จะเป็นของธนาคาร นะครับ ก็จะมี เช่นแอป Finnix ก็ต้อง Finnix แท้ๆนะ Finnix นี่เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถจะ กู้เงินได้ตรงจากแอปเพียงแค่แนบเอกสารในระบบออนไลน์แค่นี้ครับ ซึ่งเป็นในเครือของธนาคารเป็นบริษัทซึ่งแตกย่อยออกมา หรือจะเป็น Money Thunder ก็ต้องเป็น Thunder แท้ๆนะ พวกนี้เขาจะไม่มีการ ติดต่อผ่านทาง ไลน์ส่วนตัวหรืออย่างอื่นเลยไม่มี สามารถกู้ผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกต้องของเขาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม่มิจฉาชีพ จะไม่มีการโอนเงินไปก่อนหรืออะไรทั้งสิ้น ก็คือโหลดแอปพลิเคชันมา ลงทะเบียน ยื่นหลักฐานตามที่เขาขอบนหน้าแอปพลิเคชันแค่เนี้ย ส่วนพวกมิจมันจะมาในลักษณะที่ว่าให้เราโอนค่าธรรมเนียม หรือจะมีไลน์ส่วนตัวให้เรา add เข้าไปอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่นะครับ มี ไลน์ บี เค นี่ เชื่อมต่อกับ กสิกรไทย นะครับ ไลน์ บี เค อันนี้กู้ง่าย ง่ายเฉพาะคนที่เครดิตดีนะ เป็นไปไม่ได้ที่เราติดบูโรอยู่หรือมีประวัติหนี้เสียอยู่แล้วจะกู้ได้นะครับ ถ้า ใครเขามา พูดทำนองว่า ติดบูโร หนี้เสียก็กู้ได้ บูโรถ้าแก้หนี้แล้ว หมดหนี้สินแล้วปิดแล้ว ยอดมันจะโชว์ในระบบบูโรว่าเราปิดแล้ว มีโอกาสที่จะกู้ได้อยู่ครับ นะฮะ มันไม่ต้องรอสามปีอะไรแบบนั้น ก็จะมี ไลน์ บี เค มี Finnix Money Thunder พวกเนี้ยครับ แล้วก็ จี เอส บี Good Money ซึ่งเป็นในเครือของแต่ละธนาคารเขาจะมีธนาคาร หลักๆในสังกัดของเขาอะ ที่เหลือนอกจากนั้นก็ไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำด้วยประการละทั้งปวง ซึ่ง เยอะมากๆ ไปแตะดูนิดนึง ลากยาวเลยนะครับ ก็ประมาณว่า ระบบ เอ ไอ มันจับได้ว่าผมไปกดดู มันก็เลยจะโผล่มาบนหน้าฟีดโซเชียลต่างๆที่เรา มีอยู่นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันสำหรับสินเชื่อ ส่วนของธนาคารเอง ธนาคารเอง เออยังลืมมีอีกตัวหนึ่งยังมี อีออน ไทยโมบายซึ่งจะมีสินเชื่ออยู่หลายตัวมีสินเชื่อ อะไร Happy Loan อ่ะแล้วก็มี มีหลายตัวมันจะแยกระหว่างบัตรเครดิตกับตัวสินเชื่อเงินสดนะครับเขาแยกอยู่แต่อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันอันนี้ก็ถูกกฎหมาย นะครับ ถ้ายูเมพัท ยูเมพัทนี่ต้องเป็นเงินเดือน ต้องรับเงินเดือน แล้วก็มีอะไรอีก Promise แต่สามสี่แอปที่ผมพูดข้างต้นน่ะ เป็นแอป ที่อา อาชีพอิสระสามารถทำ กู้ได้ แล้วก็ยังมี เดี๋ยวพอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยังมีสินเชื่อที่ผ่อนของได้อีกใน Shopee และ Lazada นะครับ Lazada Pay Later Shopee Pay Later แล้วก็มี S Easy ด้วยของ Shopee นั่นเองนะครับซึ่ง กดเป็นเงินสดได้ก็จะโอนมามีค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็มี TikTok Pay Later อีกอันนี้เป็นเงินสดไม่ได้แต่ว่า ผ่อนของได้สูงสุด สองหมื่น เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ก็อยากจะให้ ฟังเอาไว้ ว่า อะไรที่เขามา ปลอบประโลมเราด้วยวิธีการต่างๆขอให้ใช้สติในการตัดสินใจไม่มีอะไรง่ายครับ เช่นมีบางแอป กู้ได้ สามพัน ตอนแรกในแอปก็จะโชว์ขึ้นมา โชว์ขึ้นมาดีอยู่แล้วว่า สามพัน สองเดือนละ กี่ร้อยกี่ร้อยประมาณเนี้ย ซึ่งมันมองเหมือนน้อยแต่พอได้รับเงินมาจริงๆดอกเบี้ยมันมากกว่าประมาณร้อยละยี่สิบแล้วนะแล้วบังคับให้เราต้องส่งประมาณทุกสิบห้าวันอะไรแบบเนี้ย หลายคนอยากจะปิดก็หนักไปละเช่น ได้มา สามพัน กว่าแต่อาจจะเป็นหนี้ทั้ง ห้าพัน กว่าอะไรแบบนี้ก็เจอกันบ่อยแล้วเขาเข้าถึงข้อมูลของเราจากในเครื่องเพราะเราอนุญาตให้เขาเข้าถึงใช่ไหมครับ เบอร์โทรศัพท์ของคนที่อยู่ในเครื่องเราเขาจะรู้หมดเลย นะครับ ก็จะเป็น จะเรียกว่ามันโหดจริงๆอย่าบอกว่าบังเอิญไปกดหรือว่าเผลอไปกดกดนะครับคนร้อนเงินตั้งใจกดทุกคน นะฮะก็เตือนเอาไว้ว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆก็อย่าลืมเรื่องภาษีหรือบัญชีพวกนี้ลงให้ดี พอลงดีก็สามารถจะ ทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ